ทวงถาม นะครับและทุกวันเนี่ย นะเพื่อไทยไม่มีทางที่จะแก้ปัญหาประเทศชาติได้ทักษิณยังบอกเลยเสียงมันปริ่มน้ำนะครับเนี่ยประชุมมา3 ครั้งเนี่ยล่มหมดต้องหนีปิดประชุมตลอด มันก็ไปไม่รอดอยากจะอยู่ในอำนาจ ประชุมสภาประชุมไม่ได้คุณจะไปออกกฎหมายอะไร นะจะไปออกกฎหมายอะไรเพราะว่าประชุมทีไรเนี่ยนะประธานวิปรัฐบาล ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว ชื่อนายอะไรวิสุทธ์นะเพิ่งบอกเลยเสียงปริ่มน้ำ รัฐบาลมีเสียงมากกว่าฝ่ายค้านแค่16เสียง และในแต่ละครั้งที่มีการประชุมสภาไปไม่รอด เมื่อประชุมสภาไปไม่รอดก็ออกกฎหมายก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้และพรรคเพื่อไทยจะอยู่ไปทำไม อยู่เพื่อรักษาอำนาจหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นใครเป็นกองเชียร์เพื่อไทยช่วยตอบด้วยครับตอบเลยครับ นะครับเนี่ยแรงงานเนี่ยที่ไปหลงเชื่อไปเลือกเพื่อไทยเนี่ยเขาอยากจะได้ค่าแรงเพิ่มได้เพิ่มไหม แม่ค้าอยากจะขายของดีตอนนี้ขายได้ไหมล่ะ ข้าวของแพงเนี่ยแพงแพงแพงทุกอย่างทำไงดี นะหนี้ครัวเรือนก็หนัก ทำไงดีหนี้นอกระบบทำไงด้วยใครกองเชียร์เพื่อไทยช่วยบอกช่วยชี้แจงแทนพรรคเพื่อไทยหน่อยนะครับ นายกเขาให้หยุดทำหน้าที่แล้วไม่ใช่หรือคะ ยังเห็นไปเยี่ยมทหารอยู่เลยนั่นน่ะสิไปเยี่ยมในฐานะนายกหรือไปเยี่ยมอะไร นะครับนะครับถ้าไปในฐานะนายกนี่ไม่ได้นะเพราะเขาสั่งให้หยุดแล้ว นะครับไปได้ในฐานะรัฐมนตรีวัฒนธรรมได้ นะทำไมชั้น14มีคดีอยู่ในศาลและใกล้จะติดคุกแล้วยังออกมาขายฝันตลอดเวลาทำไม ชั้น14มี คืออย่างนี้ ทักษิณเนี่ยถึงแม้เขามีคดีชั้น14แต่ศาลยังไม่ตัดสินก็ถือว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทักษิณนะและเราก็ไม่รู้ว่า สุดท้ายทักษิณต้องกลับไปติดคุกหรือเปล่า ป่วยจริงหรือป่วยเท็จอันนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมกับทักษิณ นะครับ นะส่วนคดีหมิ่นสถาบันมาตรา112เนี่ย ก็จบแล้วรอฟังคำพิพากษาเดือนสิงหาเพราะฉะนั้น ก็ยังไม่รู้ว่าทักษิณจะติดคุกหรือไม่ นะหลักรัฐธรรมนูญก็ถือว่ายังถือว่าทักษิณเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะนั้นเขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะ แสดงวิสัยทัศน์โม้อะไรเข้าไปเรื่อย เหตุที่เขาช่วงนี้เขาต้องออกมาโม้บ่อยเพราะอะไรเพราะลูกเขาเนี่ย ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงแล้วพ่อก็เลยต้องมาแก้ตัวแทนลูกเรื่องแม่งก็มีอยู่แค่นั้น เพื่อกระชับอำนาจรักษาอำนาจ ไปเนชั่นบ้างไปช่อง9บ้างก็เลือกช่องที่มันคล้ายๆว่าเป็นพรรคพวกตัวเองช่อง9ก็เป็นของรัฐบาลเดี๋ยวก็ไปช่อง11ก็นะครับก็ใช้เวทีพวกนี้ ก็เป็นไงพูดแทนลูก ตัวเองไม่ได้มีตำแหน่งอะไรทางการเมืองหรอก นะครับนะครับแต่ว่าตัวเองคือนายกตัวจริงใครๆก็รู้ นะแล้วก็ไปพูดทำเป็นตลกไปคิดว่าประชาชนกินหญ้าหวานบอกอะไรผมเป็นแค่เสมียนนายก คนก็รู้ว่าสิ่ง นะครับ นะครับ คนก็รู้ว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดไม่เป็นความจริงมีใครเชื่อคุณทักษิณนะ ว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ใช่เป็นคนสั่งการทั้งหมดในการบริหารประเทศ นะเขาบอกเขาไม่เกี่ยวข้องเลยเขาเป็นแค่สทรเขาเป็นแค่เสมียนประเทศมีใครเชื่อไหมไม่มีใครเชื่อคุณทักษิณเลย ลูกสาวยังพูดในสภาเลยพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อว่าทักษิณป่วยจริง พ่อทักษิณเนี่ยพูดเนี่ยไม่มีใครเชื่อว่าตัวเองเป็นเสมียน ทุกคนมองว่าทักษิณคือจอมบงการของประเทศคือนายกตัวจริงไม่มีใครเชื่อทักษิณ ลูกสาวเป็นนายกพูดในสภาบอกว่าพ่อป่วยจริงพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อคือเท่ากับว่าตระกูลชินวัตรเนี่ยพ่อลูกเนี่ย พูดไปไม่มีใครเชื่อเลย นะครับไม่มีใครเชื่อครับ เนี่ยถามหน่อยเนี่ยว่านะใครเชื่อบ้างว่าทักษิณเนี่ย ไม่ใช่คนที่จอมไม่ใช่จอมบงการไม่ใช่นายก จอมบงการไม่ใช่นายกจอมบงการไม่ใช่นายก ตัวจอมบงการไม่ใช่นายกตัว จอมบงการไม่ใช่นายกตัว ต่อหมุนอีกแล้วสัญญาณไม่ค่อยดีมั้งเดี๋ยว นะครับหมุนอยู่เรื่อยนะเดี๋ยวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นผู้นำเนี่ย ถ้าประชาชนไม่เชื่อเนี่ยก็คือจบแล้วจริงไหมครับพี่น้องครับ เหมือนผมเนี่ยผมมาพูดแล้วไม่มีใครเชื่อเนี่ยผมจะไปจัดรายการการเพื่ออะไร นะครับทักษิณก็ไม่มีใครเชื่อแล้วโม้เหม็นขี้ฟัน นะครับพูดไปก็ไม่ทำอะไรได้และโครงการใหม่ๆมาทุกวันนะถมทะเลบ้าง Entertainment Complex บ้างนะศูนย์ AI บ้างฮับการบินบ้างศูนย์นั่นศูนย์นี่อะไรต่างๆเพอร์เจอร์ศูนย์การท่องเที่ยวฟอร์มูล่าวันอะไรโอ้โหเยอะแยะโครงการแม่งคือคนฟังเลยแม่งเคลิ้มเลย แต่คนที่เขาฉลาดแล้วเนี่ยมีข้อมูลไม่มีใครเชื่อคุณทักษิณแล้วเพราะอะไรมันเป็นไปไม่ได้โครงการใหญ่ตัวมโหฬารอะไรต่างๆมันใช้เงินใช้ทองเนี่ยประเทศเราที่แม่งจนจะตายห่าทักษิณก็พูดไปพูดมามันจะวนขัดกันเองเช่น นะจะกู้เพิ่มก็ไม่ได้มันเต็มเพดานแล้ว อาจารย์วีระก็ถามไปมันเต็มเพดานหมดแล้วแล้วโครงการใหญ่โตมโหฬารแสนล้านล้านล้านมันจะไปเอาเงินที่ไหนมา ประเทศเราเนี่ยนะเก็บภาษีก็ได้น้อยลง เก็บมาก็ต้องมาใช้หนี้จ่ายเงินเดือนข้าราชการเต็มบ้านเต็มเมืองระบบราชการแม่งก็เยอะแยะไอ้พวกเช้าชามเย็นสองชามก็เต็มแล้วยังเป็นหนี้เป็นสินเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นเหลือจากการจ่ายเงินเดือนข้าราชการแล้วใช้หนี้แล้วแม่งเหลือกี่ตังค์งบเป็นล้านล้านเนี่ย นะ300,000 ล้านหรือไง นะเพราะฉะนั้นก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการขี้โม้ขายฝันกลางวัน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เรื่องขี้โม้ทักษิณต้องทำให้ดูว่าไอ้สิ่งที่พูดมันเป็นจริง นะก็คือต้องทำจากน้ำลายที่โม้เนี่ยให้เป็นความจริงถ้าเป็นความจริงคนก็เชื่อ นะครับนะแต่ผมบอกอย่างนะ ฝากไปถึงคุณทักษิณว่าก็ไอสิ่งที่คุณหาเสียงเรายังทำไม่ครบเลยคุณไปทำของเก่าก่อนไหมให้มันจบ นะครับนะทำให้มันจบก่อนแล้วคุณก็ค่อยๆโม้เรื่องใหม่ไปจนแบบเจ้าโปรเจกต์ขายฝันอะไรต่ออะไรโอ้เยอะและไปหมดเลย ผมเก่งนะเนี่ยเพื่อนผมอยู่สิงคโปร์เนี่ยบอกมายินดีผมกลับประเทศไทย นะถ้าคุณทักษิณกลับประเทศไทยเนี่ยสิงคโปร์เหนื่อยเลยนะต้องมาแข่งกับคุณทักษิณเพราะคุณทักษิณเป็นคนเก่งเก่งกว่าสิงคโปร์เยอะ แต่ตอนนี้มี ปัญหาภายในประเทศนะสิงคโปร์บอกผมว่า ตอนนี้ ประเทศไทยแข่งกับสิงคโปร์ไม่ได้แล้ว เพราะประเทศไทยไม่สามัคคีกัน นะประเทศไทยไม่สามัคคีกัน ไม่จริงครับ เราดูว่าทุกวันนี้ประเทศไทยสามัคคีครับ นะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่เอาชินวัตรเขาไม่เอาแพทองธารเขามองว่าคุณหาเสียงไว้แล้วคุณบริหารประเทศเนี่ยแล้วคุณทำไม่ได้ตามที่หาเสียงไว้อันนั้นคือสิ่งที่เขาอยากจะให้คุณไปซะ นะครับแล้วยิ่งฟังคลิปเสียงกับคุณเซนเนี่ยเขามองว่าคุณทำให้ประเทศชาติเสียหายเขาเลยอยากให้ไปซะ แล้วเอาคนอื่นมาบริหารประเทศแทนคนไทยผมว่ามันไม่ได้แตกแยกอะไร นะครับแม้กระทั่งคุณสนธิคุณปานเทพคุณจตุพรเนี่ยเขาไปขึ้นเวทีนะก็เป็นความเห็นต่างของเขา นะครับผมว่าไม่ได้แตกแยกอะไรนะสนธิไปขึ้นเวทีเขาก็พูดอะไรของเขาไป ในมุมมองของเขาก็พวกเสื้อเหลืองนะครับพวกเชียร์ทหารอะไรพวกนั้นก็ว่ากันไปผมว่ามันแค่ความเห็นต่างไม่ใช่การแตกแยก นะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่อยากได้ พวกชินวัตรมาดูแลประเทศแล้วอยากจะเปลี่ยนคนอื่น นะครับเข้าใจนะ จุกรูนะครับ นะฮะมีอะไรบ้างวันนี้ครับ นะครับสืบนครบาลบุกรวบนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็จับกันไป นะครับดูนะครับมีข่าวสารอะไรบ้างวันนี้ นะครับ นะก็วันนี้แหละ นะวันนี้ก็มีเรื่องจะจับพระสึกพระค้นกุฏินี่แหละเท่าที่อีกเรื่องหนึ่งเกือบลืมไปเลยเมื่อวานนี้ผมก็อวยพรหนุ่มกรรชัยไปแล้ว เพียงแต่ไม่ได้โพสต์ทาง Facebook หรืออะไรต่างๆนะครับก็ อวยพรก็ขอให้หนุ่มกรรชัยอายุ56ปี นะครับ นะครับนะก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง นะครับไม่ป่วยไม่เจ็บ นอกนั้นไม่ต้องไปอวยพรหรอกครับรวยเขาก็รวยอยู่แล้วคุณหนุ่ม ผมเคยไปนั่งกินไวน์กินข้าวที่บ้านเขาหลายครั้ง นะครับคุณหนุ่มแกรวยอยู่แล้ว แต่อยากจะฝากเมื่อวานนี้ก็ฝากไปแล้วถึงคุณหนุ่มกรรชัยก็คือขอให้สุขภาพแข็งแรง แค่นั้นแหละ กรรชัยทำงานหนัก นะครับนะกลางวันก็ไปโหนกระแสเสร็จแล้วก็ต้องไปไทยรัฐไปรายการนู่นรายการนี่แล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องไปพวกรับงานรีวิวเป็นพรีเซนเตอร์อะไรต่างๆ นะครับงานหนักอายุ56ปีแล้ว นะหนุ่มก็ นะเบาๆลงบ้างเพราะอายุเยอะแล้ว เงินทองก็มากทรัพย์สินก็เยอะ นะครับเรื่องร่ำรวยนี่ไม่ต้องไปอวยพรแล้วเขารวยอยู่แล้ว เพราะนั้นก็เนื่องในวัน Happy Birthday เนี่ย พี่เดย์เมื่อวานนี้ก็อวยพรไปแล้ววันนี้ก็ขออวยพรต่อหน้าสื่อสาธารณะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ไม่ป่วยไม่เจ็บแค่นั้นแหละ นะกรรชัยขอแค่นั้น <laughs> เรื่องรวยไม่ต้องเราบอกร่ำรวยไม่ต้องกรรชัยบอกกูรวยอยู่แล้วไม่ต้องอวยพรกูเงินทองล้นอยู่แล้ว นะครับบ้านเบิ้ลใหญ่โตมีอะไรสระว่ายน้องว่ายน้ำอะไรผมเคยไปมาในบ้านที่มายาลาบเขาเนี่ยฐานะดีอะไรดีเขาพอแล้ว สุขภาพหนุ่มไหมไปเที่ยวต่างประเทศบ้างพี่เดย์ไปเนี่ย25 26 27อะไรเนี่ยนะเดี๋ยวพี่เดย์ก็ไปนู่น นะครับไปประเทศเวียดนาม ไปพักผ่อนไปดูความเจริญเขาเวียดนามมาก่อนนี่ก็สู้ไทยไม่ได้เดี๋ยวนี้ก็แซงหมดแล้ว นะครับอะไรต่ออะไรต่างๆแหล่งนักท่องเที่ยวก็เยอะกว่าเรานะคนไปลงทุนก็มากกว่าเราความปลอดภัยก็มากกว่าเราระเบียบวินัย นะความคิดพัฒนาอะไรเข้าไปไกลกว่าเราอะนะครับว่าเวียดนามเนี่ยผมก็ไปหลายครั้งแล้วเป็นประเทศที่ค่าครองชีพถูกปลอดภัย นะคนทั้งประเทศขี่มอเตอร์ไซค์นะแต่ไม่เห็นมีชนกันเลยบ้านเราที่แม่งเลยนะทั้งย้อนศรทั้งฝ่าไฟแดงทั้งอะไรเวียดนามนี่มอเตอร์ไซค์วิ่งกันยุ่นไปหมดเลย นะครับไม่มีการชนกันเลยประเทศเวียดนามลองไปเที่ยวนะครับ ผมเชิญชวนไปเที่ยวเวียดนามเลยน่าจะ25 26 27หรืออะไรเนี่ยผมไปประมาณ 3-4 วันไปเที่ยวเวียดนาม นะครับนะก็ฝากกรรชัยนะครับ นะ Happy Birthday จุกรู นะครับกรรชัยนี่ก็เป็นประโยชน์กับประเทศชาตินะอย่างคดีสีกาเนี่ยสีกากอฟเนี่ยก็เพราะกรรชัยทำให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตนะจุดประเด็นลงข้อมูลลึกสามารถเข้าถึงสีกาได้แหล่งข่าวก็ดี นะถือว่ารายการโหนกระแสก็เป็นรายการที่มีประโยชน์กับประชาชน นะแต่บางครั้งมันก็อาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องสิทธิส่วนบุคคลบ้างถูกฟ้องบ้างอะไรบ้างก็เรื่องธรรมดาหมิ่นประมาทบ้างอะไรกรรชัยก็โดนไปหลายคดีอยู่ นะครับเหมือนผมก็โดนไปผมก็โดนไม่กี่คดีนะเรื่องหมิ่นประมาทน้อย ตอนนี้ก็เหลืออยู่ในศาลที่โดนฟ้องก็มีอยู่1 2นะโดนสนธิไป1คดี นะครับก็ไปสู้กันกับผมกับคุณสนธิแล้วผมก็ฟ้องคุณสนธิก็ไปว่ากัน ถูกร้องมัญญาติบ้างอะไรบ้างเรื่องการพูดการจาก็ไม่เป็นไรตามสบายผมไม่มีปัญหา นะครับนะชีวิตก็อยู่กับความจริงถ้าชีวิตอยู่กับความจริงชีวิตก็มีความสุข นะครับเข้าใจนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนฝูงนะฮะ ว่า ทุกวันนี้เวลาท่านมีคดีความท่านอย่าไปวิ่งไปเต้น เมื่อวานนี้ก็มีคนโทรมาปรึกษาผมเนี่ยจ่ายเงินค่าวิ่งเต้นไป5 ล้าน10 ล้านจ่ายคนอ้างเป็นตำรวจอ้างเป็นอัยการปรากฏเอาเงินไปแล้วแม่งวิ่งไม่สำเร็จเงินก็ไม่คืน บางคนก็อ้างเป็นทนายรู้จักตำรวจรู้จักอัยการเอาเงินไปแล้วไม่ได้คืนนะเพราะฉะนั้นใครที่โดนหลอกเงินไปไม่ว่าทนาย หรืออ้างตัวเป็นตำรวจอัยการนะครับอัดเสียงอัดคลิปเก็บหลักฐานไว้ถึงเวลาดำเนินคดีได้ ดำเนินคดีได้พวกรับวิ่งเต้นรับเคลียร์คดีตอนนี้เยอะเลยมาเนี่ยมาปรึกษาผม บานนะครับ นะเป็นทนายเป็นอ้างเป็นตำรวจอัยการเอาเงินไปวิ่งต้นเคลียร์คดีไม่สำเร็จคนละ5 ล้าน10 ล้าน นะครับวิ่งเงินเอานะเอาเงินไป10 ล้าน20 ล้านไปวิ่งเต้นประกันตัวบ้างละ วิ่งเต้นสั่งไม่ฟ้องบ้างละเยอะแยะนะครับเพราะนั้นอย่าไปหลงเชื่อคนพวกนี้ครับเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับใครฟังรายการจารย์เดนะช่วยบอก เพื่อนฝูงญาติพี่น้องคนละ20 คน ช่วยอาจารย์เดหน่อยประชาสัมพันธ์เพจอาจารย์เดหน่อยนะครับว่ามาฟังแล้วมันได้ความรู้อะไรมีประโยชน์อะไร นะเวลาท่านไปแชร์ไปเนี่ยท่านบอกว่า ฟังพี่เดเนี่ยได้ประโยชน์อะไรข้อหนึ่ง เขาเตือนภัยเขาเตือนสติยังไงอย่าไปหลงเชื่อคนง่ายยิ่งคนแก่คนเฒ่าอยู่บ้านน่ะ นะติดมือถือเนี่ยกดนั่นกดนี่กดไปกดมาเงินหมิดบัญชีเลยเนี่ยเดี๋ยววันนี้วันล่างฟ้องอีก2 คดี โดนหลอกไปคนละ700,000บ้าง800,000บ้างกดไปกดมากดไปกดมาเงินเกลี้ยงบัญชี นะเพราะฉะนั้นก็ ช่วยประชาสัมพันธ์เพจจานเดว่าเนี่ยเขาเตือนสติคนแก่ นะแล้วก็ นะฮะเตือนสติทุกคนอย่าไปหลงเชื่อ นะชักชวนเริ่มลงทุนอะไรต่างๆอย่าไปหลงเชื่อผลประโยชน์ตอบแทนสูงอะไรไม่มี มีแต่มิจฉาชีพ นะหลอกลงทุนลงทุนเท่านี้ได้เท่านั้นเท่านี้ไม่มีหรอก นะครับนะครับนี่คนดังโทรหาผมแล้วกำลังไลฟ์สดอยู่ นะครับเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์เพจให้อาจารย์เดหน่อยเพราะว่าแล้วก็ทางตอทางแอปฟ้าแอปแดงตอก็จะครบล้านแล้วช่วยไปกดติดตามทางตอให้หน่อยหาคนไปกดเนี่ย900,000 กว่า นะทางแอปฟ้าก็ล้านกว่าทาง อะไรวะเขาเรียกอะไรวะYouTube อีกประมาณสักเกือบ600,000นะรวมๆแล้วก็เท่าไหร่ล่ะ นะครับ2 ล้านกว่าคนติดตาม ก็ช่วยติดตามกันเยอะๆแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ถ้าใครจะตัดคลิปไปก็ นะครับ พาดหัวดีๆเนี่ยไม่ใช่เอาทัวร์เอาเท้ามาลงอาจารย์ก็ฝากไว้ก็ให้ความรู้ทุกวันอยากรู้อะไรก็บอก จุกรู หนุ่มกรรชัยน่าจะเป็นนายกอ๋อเขาคงไม่เป็นแล้วครับปวดหัวตาย นะครับนะครับนะ แล้วก็ใครจะคืนรถคืนบ้านเนี่ยผ่อนไม่ไหวก็เอารถไปคืนเอาบ้านไปคืนบ้านก็คืนได้เลยนะพอคืนเสร็จแล้วบอกให้เขาบังคับจำนองภายใน1 ปี มาตรา 729/1 คืนบ้าน 729/1 คืนรถ 573 นะครับอ้าง2มาตรานะครับผ่อนไม่ไหวเอาบ้านไปคืนเอารถไปคืนจบ นะไม่ต้องไปศาล บ้าน ผ่อนไม่ไหวก็ไม่ต้องไปศาลเอาบ้านไปคืนแล้วไปเช่าบ้านเขาอยู่มาตรา 729/1 คืนเสร็จก็เขาก็ไปขายทอดตลาดภายใน1 ปีหนี้สินมันจะได้ลดลงเข้าใจไหมครับ นะครับ นะถ้าเราไม่คืนปุ๊บเขาก็ไปฟ้องบังคับจำนองเราก็ต้องจ่ายค่าวางศาลค่าทนายแทนธนาคารเข้าใจนะไม่มีใครเขาบอกอะไรขนาดนี้เรามีแต่พี่เดเนี่ย รถก็เหมือนกันก็ไปคืนผ่อนไม่ไหว นะครับนะซื้อมอไซค์มาขี่ดีกว่าเหมือนเวียดนาม ขี่มอไซค์ดีกว่า บ้านเราไม่มีอยู่ไม่เป็นไรเราก็เช่าบ้าน นะครับถ้าไม่มีเงินเช่าเราก็ไปไงนอนข้างถนนไม่ใช่เราก็ไปซื้อรถมาเป็นรถ นะ เขาเรียกอะไรรถบรรทุกก็ได้รถอะไรก็ได้แล้วทำเป็นรถบ้านนอนเหมือนในอเมริกานิวยอร์กเขาก็นอนรถบ้าน ต่อเติมเป็นรถบ้านนอนในบ้านจอดตามสวนสาธารณะ นะครับอาบน้ำอาบท่าตามปั๊มหรืออะไรก็ได้ จุกรู นะครับ นะครับเข้าใจนะเพราะนั้นบ้านไม่ไหวก็ไปคืน ถ้าไม่รู้จะคืนไงก็โทรมาปรึกษาอาจารย์เด นะครับการคืนบ้านคืนรถคืนแล้วมันก็จบ คนใหญ่ๆโตๆคนรวยคนอะไรต่างเดี๋ยวนี้เขาไม่ไหวก็คืนนะเดี๋ยวนี้คนซื้อรถใหม่แทบจะไม่มีอ่ะโชว์รูมนี่แม่งเจ๊งหมดแล้ว แล้วก็เตือนภัยครับเมื่อวานนี้มีคนโทรมาปรึกษาผมเขาบอกฝาก อาจารย์เดเตือนภัยตอนนี้มีรถ นะมีรถไฟฟ้า แล้วก็ รถบางยี่ห้อ ปรากฏ ซื้อมาแล้วเนี่ยไม่ได้ป้ายขาว ขี่ป้ายแดงมาปี2ปีแล้วก็ไม่ได้เนื่องจากว่าไอ้โชว์รูมที่ขายรถเนี่ยปรากฏว่าไงฮะ มันเอาเล่มทะเบียนไปจำนำไว้กับธนาคาร ตอนนี้แหละครับมีผู้เสียหายโดนหลอกโดนโกงไปแล้ว100-200 รายแล้วครับคิดเป็นเงินก็หลายร้อยล้านนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องระวังนะครับไปซื้อรถซื้ออะไรต่างๆเนี่ยปรากฏว่าไปซื้อรถแล้วปรากฏว่าขี่ป้ายแดงมาเป็นปีแล้วครับ ไม่มีป้ายขาวครับนะครับนี่แหละครับท่านก็สามารถรวมตัวกันมาหรือแจ้งมาที่ผมก็ได้นะครับต้องดำเนินคดีครับพวกนี้ นะครับพวกนี้ก็คือพูดง่ายพวกหลอกลวงประชาชนหลอกลวงผู้บริโภค นะครับพอไปซื้อเสร็จจ่ายเงินจ่ายอะไรเสร็จปรากฏว่าอะไรโอนไม่มีป้ายแดง ไม่มีป้ายขาวมีแต่ป้ายแดงบางแห่งก็ป้ายแดงปลอมอีกโอ้โห น่ากลัวนะครับยี่ห้อดังเลยแต่ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อ นะครับต้องระวัง นะครับต้องระวังเดี๋ยวนี้มันหลอกลวงเยอะซื้อรถจากเต็นท์จากอะไรต่างๆเนี่ย นะเวลาจะซื้อปุ๊บดูรถดูอะไรเสร็จ ไปตรวจสอบที่ขนส่งก่อนนะรถของมันหรือเปล่าบางทีมันก็ฝากขายบ้าง นะพอถึงเวลาเอาจ่ายเงินไปแล้ว3 ล้าน5 ล้านพอถึงเวลาโอนไม่ได้แบบ32ก็ไม่มีแบบ32คือแบบนำเข้าก็ไม่มี ทะเบียนก็ไม่มียังไม่จดทะเบียนถึงเวลาไปไงต้องไปฟ้องร้องกันฉ้อโกงประชาชนอะไรบ้างเยอะแยะฮะ จะซื้อรถซื้ออะไรต่างๆจะจ่ายเงินเนี่ยไปเอาเลขทะเบียนมา เอาเอกสารมาดูก่อนถ้ายังไม่จดทะเบียนเขาเรียกเอาแบบ32มาแบบนำเข้าไปเช็คที่กรมศุลกากรไปเช็คที่ขนส่งก่อนว่าใครเป็นเจ้าของไม่ใช่อยู่ดีๆนะปีผลิตปีอะไรต่างๆดูให้ดีนะ ว่าเป็น Register Year หรือ Factory Year Factory Year คือปีผลิต นะก็คือว่า ปีที่โรงงานผลิตเขาเรียก Factory Year หรือ Register Year นะครับต้องดูนะฮะ เนี่ยผมทำคดีพวกนี้มาหลายเรื่องก็เลยก็อยากจะให้คำแนะนำพี่น้องประชาชนว่าต้องระมัด